โอเคก็สวัสดีครับ มาดูวิธีการอ่านโครงสร้างกราฟใน AMZN หรือ Amazon นั่นเองนะครับ ไปดูที่ Time Frame Week กัน ในช่วงขาลงนะครับ เกิดวิกฤตน่าจะเป็นโควิดนะที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเราดู swing low นะ higher low แล้วกัน แล้วก็ higher high high แล้วก็ higher high นะครับ กราฟมันลงมาที่ 78.6 นะครับ มาโซนนี้พอดีนะครับ อยู่บริเวณนี้แหละนะ โซนที่เป็น base rally base rally นะครับ ปกติแล้วกราฟมันจะต้องมา retest ที่เส้น100 200 แล้วก็เด้งขึ้นต่อ อันนี้เด้งเหมือนกัน แต่ว่าเด้งเพื่อลงต่อนั่นเองนะครับ พอมาโซนนะครับ โซนเส้น 720 ใน time frame week ก็ไปต่อนะครับ ก็ยิงทำ high ได้สูงกว่านิดหน่อยนะครับ ตอนนี้เราจะมีความเสี่ยงในเรื่อง 1 ราคามันแพงอยู่นะครับ ราคามันแพงอยู่ แต่ถ้าใครไปดูใน time frame day เนี่ยจะน่าเข้ามากๆนะครับ ถ้าตอนนี้เขาไปต่อเป็นเส้นแบบนี้นะตัวนี้คืออาจจะหยอดไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ หยอดไปสักหน่อยหนึ่งเพราะอะไร เรามาดูในสวิงย่อยนะสวิงหลักนี่ทั้งหนึ่งสวิงนะครับ สวิงย่อยคือแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ถ้าเขาย่อประมาณนี้นะครับ จะอยู่ที่ rally base และ rally ตัวนี้ส่วนที่เป็น base จะมีความสำคัญในเรื่องของ high นะ เราจะมี high อยู่ high 1 2 และ 3 ซึ่งโซนเนี้ยมัน breakout ขึ้นไปได้นะ breakout ว่า high ไม่พอ breakout โซนนี้ได้ แสดงว่าโซนเนี้ยมันไม่มีคนเทขายแล้วนะ คนที่จะเทขายได้คือโซนนี้ ซึ่งมีจำนวนที่น้อยมากๆนะครับ น้อยมากๆ แสดงว่าเขาดันราคาตั้งแต่1 2 ประมาณนี้นะครับ อาจจะเป็น 3 ก็ได้อันนี้คือแผนคือเราจะ DCA นะหรือหยอดไม้ไป แบ่งไม้หยอดไปครับโซนนี้นะครับโซนที่เป็นเบรกแล้วก็โซนที่เขาจะทำ DB นะครับ ถ้ามาอีกรอบนึงนะรอบนึงเส้น 720 นะครับ ไปดูใน RSI นะครับ RSI เนี่ยมันขึ้นมาตั้งแต่ Time Frame Day แล้วนะครับ ที่ว่ามีการขายมากเกินไปนะครับ ต้องมีแรงซื้อกลับขึ้นมาบ้างนะครับใน RSI อย่าง time frame day เนี่ย ทำ DB นะทำ DB แล้วก็ไต่ขึ้นมา ไต่ขึ้น100 200ขึ้นมาไต่มาเรื่อยคือมาแตะแล้วก็เด้งไปต่อแบบนี้นะครับ แตะเด้งแตะเด้งแตะหลายรอบไม่ได้แล้วเพราะว่า พอแตะหลายรอบเนี่ย ราคามันแพงแล้วไง พร้อมที่จะขายแล้วนึกออกไหม คือเขาเทขายแตะเด้งเทขายแตะเด้งใครเราจะมีของตลอดไม่มีนะครับ ก็ต้องรอย่อ นะครับเพื่อเอาแรงซื้อจากนักลงทุนกลับขึ้นไปก็คือส่วนหนึ่งก็คือตรงนี้แหละนะโซนที่ผมบอกว่ามันเป็น โซนเบสนั่นเอง ถ้าดูใน time frame เล็กเราจะเห็นว่าโอ้โห ราคาเนี่ย ฟ้ากับเหวเลยนะจาก200เหลือ150เนี่ย ลดราคายังไม่ถึง 50% นะ 50% อยู่ที่เท่าไหร่100นั่นเองนะครับ100เหรียญนะครับฐานะลดลงมาก็เกือบละนะครับประมาณ 30-40% ตัวนี้นะครับ โซนนี้นะ ผมมองว่า เขาทำลายโครงสร้างมาแล้ว อันนี้สมมติว่าเป็น lower high แล้วกัน high ที่ต่ำกว่าแล้วก็ high เขาทำ low ได้นะถึงจะทำ high ที่ต่ำกว่าลงได้แบบนี้นะครับ คราวนี้ กราฟมันกลับตัวขึ้นนะ กลายเป็นว่าเขาเบรกเอาขึ้นไปได้ไปทำลายหมดเลย1 2และ3นะครับ โซนนี้แหละทั้งหมดเลยนะทั้งหมดเลยเดี๋ยวผมวาดให้ดู ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยมันทั้งหมดเลยนะที่สามารถเล่นได้เล่นราคาได้นะครับเพื่อไปต่อนะครับ อีกอย่างยิ่งลงมา ก็ยิ่งมีนักลงทุนต้องการ มากนะ มีความต้องการสูงนะครับเพราะราคามันถูก นะครับ ผมก็อยากให้เขามาทำ DB ที่โซนนี้นะครับที่จะได้ดันราคาขึ้นไปไกล เอาแบบไกลๆเลยนะครับแต่อย่างน้อยเราก็ต้อง DCA มาสัก3ไม้ก็ยังดีนะครับแล้วก็ปล่อย โอเคนะก็จบเท่านี้นะครับตามแผนสวัสดีครับ